ป้าพี่น้องแกงหน่อไม้แกงหน่อเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แกงหน่อ
สบายดีเด้อพอกัน
แหนงกับบัหลาย
ตอน2 โมงพี่น้องเอ้ยพาเอาน้ำเขาก็พอแห้ง อันฝนนำลงมามันแห้งเนี่ยจังพากันฮุบติ
แม่น
นั่นแหละพี่น้องฮุบแต่ฮุบเนื้ออยู่เขาจนสิเหี่ยเบิดแหละ สิออกเบิดจากมัดนะ
ปีนี้บ่เป็นอันนี้เนาะ
แม่นว่ายากลำบากพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่ายากแต่เฮาดอกคนอื่นก็ยากคือกันเบิดหั้นล่ะ
แม่น
ทงใดทงนั้นคือกันหั้นล่ะ ทงเฮาก็พอทงเฮาทงกะข้างๆนั่นก็คือกันนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็คายแต่มันบ่หลายปานใด
แม่น
บ่หลายบ่หลายก็เกี่ยวไปมื้อวานนี่ก็หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้อง
แกงหน่อไม้แกงเห็ดป่นปลาเนาะ
แซ่บแซ่บ
ยืน
ปูกับหลาน
ตะไคร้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 
โอ้ เก่ง สุดยอดเก่งเก่งนั่นแหละ
ตั้งไข่แล้วครับตั้งไข่ได้
ยืนยืนยืน
เอาตั้งไข่ได้เนี่ย
41 เดือนแล้วได้อนี่นะ มื้อฮื้อนี่ก็11 เดือนแล้ว
โอ้เชื่อเรื่องบ่ได้ยาก
ตั้งไข่แล้วนะครับ
โอ้ยเปียกเลย
ไม่ยิ่งยางไว้ผู้ชายยางซ่าเขายังวะ
ตั้งไข่แล้วตั้งไข่แล้ว
ก็เป็นบางคนเนาะพี่น้องบางคนก็ยางไว้
ดอกงั้น
ผู้ดอผู้งั้นคือเขาแหละ
บางคนก็ด อกันปากกันเว้าบางคนก็ดอกันย่าง
แม่น
เพิ่นได้ปั๊บ
สบาย
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน
ปั๊บปั๊บ สบายดีพี่น้องปั๊บปั๊บ
นะ ปั๊บ
ทุทุ
ทุ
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 เดี๋ยว
เออ
ดูแห้งได้
ทุทุสบายดี
สบายดีเด้อ
ทุ
จะมาให้เป่าหัวที่มันสิ
เด็กน้อยก็เล่นอยู่ห่มไม้ผู้ห้องบอกว่ากินแล้วว่าซั่น
นี่
พากันเล่นเฮือนเนาะ
มาเด้อเด็กน้อย
มาเด้อมาเด้อมาเลยมากินบ่
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
ว่า
บ่อยากบ่
กูอยากเข่าบ่ มา
กินป้าโอ้ยน้ำสิเห็ด
อืม
กินข้าวกินข้าว
เนี่ยมา
แกงหน่อมันหวาน
กิน
ยอดมัน หาบุเขาแกง
แซ่บแซ่บ
กินเบิ่งเขากินกินยัง
กินข้าว
อืม
เห็นเพื่อนน้อย
น้ำ มันกินต้มปลาเลยค่ะ ทำหน่อย
กินแน่บ่นี่
เดี๋ยว
จะไป
อยากกิน
สบายดีเด้อน้อง
จะคั่วมันจะบุกี้เขาอยู่หยอก
หายังไง จะเขาหายัง
มากระโปงกระปองฮะ
หาอุปกรณ์การเล่นเพื่อนน้อย มันสบายดีปะลุงนะ
หล่นถ้วยเลยจ้ะ
ค่ะ
ไม่อยากก็
นะติดตีนด้วยนะ
อยากไปหากับมือไป
บ่อยากบ่
น้องสิไปดินั่นบ่หั่น
หาอุปกรณ์การเล่น
มาหรอก
พอมึงเชื่อก็เอาถั่วเอาบ่วงเขามันง่ายลงมา
แดนลงเที่ยงแล้วบ้านไปเอายังแล้ว อยู่ผูกทางขยะไปละ
ใช่อ่ะ
วางวาง
ได้รถหนึ่งอ่ะ
ไม่น่า
ถึงแล้วอีลูกค่ะ เหมือนคนกับบ้านนั่นยังไกล
ไปก็แล้ว
ลมก็ลม
อืม
ก็ไปเหยียบเพื่อนไปกับบ้านครับ
อืม
จะที่รู้พวกเขาหรือว่าหรอก มาให้ลมมาดิ
กินผักก่อนไปทำบุญมา เมื่อต้มปลา ไม่กิน
ต้มปลาแกงหน่อไม้บ่ แกงเห็ดไปกินแต่คืนนี่ กินต้มปลาดีกว่าแกงหน่อไม้
บ่ละบ่ละบ่ละ บ่ละ ไปทางไหน
อืม อูปิวไปอ่ะ
จะเอาอย่างค่าเฮ็ดร้านเปิดร้านดื้อ
ไป
น่ะแพ้
มือคุณน่ะแพ้คุณบาดมือตี
อืม
จะไปหูดบ่
เรื่อง
แต่ว่าสิตั้งอยู่ใช่จ้ะไปหูเนาะ เครื่องผัดสันๆสมัยเนี้ย เกิดไปหูอยู่
เออมามามาจำน้ำต้มเนาะ
อยากน้ำหมดจริงๆเลย
มัมมัมมา
มามา
ไป
งมบ่
งามเลย
เอาบ่วงเอาบ่วงมาลูก หลอกกับต้นหมอน มาหาปืนเอาบ่วงมาลูก
เรือบ่วงมาฮะ
เออเดี๋ยวแม่เอาบ่วงให้สดเด้อ บ่วงให้สดเอาบ่วงให้สดเด้อ
เอา บอกเอาเนี่ยเอา
ย่อยแล้วมันจะจุดนักตู้ฮะ
ให้บ่วงอยากลงหรือบ่
เฮ้ยออกเลยหาย
นะนะ
เออ
เออเฮ้ย
นะชาอะไรง่วนนะชา
เด็กน้อยเด็กน้อย
อะไรง่วนนะร้อย
ฮ่างัวคอกอ่ะ
ไว้
นะนะ
เขาขายเขาบอกอาเป็น
ไม่
เอาใครเอาใคร
เอาแม่เอาแม่
อย่าไปห้องกันอัดง่วนนี่
เฮ้ยมาเฮ้ย
แม่ชุมเจ้าแล้วไข่หันเช้านี่ มันเช้าบางได้หัน
มักง่าย
ไปเอาละอัดเลย
เขาขายเจ้าของแม่
เป็นเขาปิดด้วย
ห้องบ่อัดเช้าได้เนาะไปเล่น
อร่อยนะ
อัดจะดีเลย ไม่เห็นห้าทางอย่าเอาคุณ
เฮ้ยฉันลงเทียงไปแห้ง
เฮ้ยมันอยู่ในนั้นไปเหรอ
ปลากระโปงกระกอง
เนยบ่ได้อยู่ตรงนี้อัดรถคนเดียวน่ะ อัดน้ำมองนั่นน่ะเด้ เอาอัดแฮปปี้โซ่ใช่ไหม
ถูกไหม
เขาก็เพาะมีปล่อยแล้วปุ๊บเขาก็ปล่อยลางดินเลย
มาเขาจะตักไป บ่ได้
จักเขาเนี่ย
อ่ะยกขึ้น ยกขึ้นทางได้นะปักหน่อยนะ ยกขึ้น
เนาะ
มันจะยังติดปากมันจกอ่ะ ไม่ถึงเลยนะ กลางคืนจะไฟอยู่ดูกลางคืนเหรอ
มาห้ามจะแค้นตักปะลูก
ใครก็อยากเขากลางคืนเอาไปมา
ตัวอาสา
อืม
มันปากขนาดนี้ จะเป็นยังผู้ชาย ใครบรางปังปิง
อืมลบ ลบลบ
มันไป มันไป ไงให้หายหรอบาดให้มีแล้ว
แต่หัวหมวกไว้บ่จอย
ไปนอนดักเลยยังวะ
อ้าวก็คือมึงอ่ะเนาะ
โหใช่ว่ามันมาหไปหากระปุกกระป๋อง
โดดขึ้นมามันเว้ยมันก็เป็นยังหูเมื่อ เดี๋ยวเบิ่ง
ไปเลย มาเลย
เอาคมใหญ่ให้เอาไว้
อืม
ยังเสียเขา
ต่างๆบ่จ่ายไปถูกเนาะ อืม
ไปไหนอีก
ยุบยังไง
ไม่ต้องให้นะ เอามา
มันแดงไฟฮะ
เห็นยังโอ้ยหมดหมดหมดถอยเลย
เอาไป
มือหมดนะ
ยอมไปเนี่ย
หมดในมือน่ะ
ใช่
ให้นะ
อืม
พี่หาพี่ เอาอีโดเด้อ
จมไปเขา
เอาหมดหมดลูก
เห็นหมดไม่ให้กินไรครับแล้ว ไอ้ตี
เฮ้ยแม่งใหม่บ่ได้ได้นะเพื่อน
ไหลงุ่มหรือบ่
ไปมึง ตักอีกที
อันที่มอง เห็นหมดแห่งอยากไล่เห็นมันคือไล่มันคือมันอยากไล่
เอาไปเลย
เออคือเราใส่คักแล้ว
ลืม
ใส่ลง
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาทางผีเริ่มหมดแดงแล้ว
ไปอ่ะ
มากัดมากัดมากัด
เออ
ใจหน้าไป หลายเหรอ
มันแดงจะขึ้นมากินเนี่ย
หมดดำหนึ่งพอแล้วครับ
ตักใส่ก่อน
ไปให้ปวกใส่เลยนะไปปวกใส่หน่อยจะต้อง
น้อยบ่
มันเลยลงที่เบาะเห็ดอ่ะ
แม่แม่แม่ นี่อันนี้
มันจะกุบตัวเลย
นี่
ใส่กระเป๋าเงินหน่อยเด้อ
ช่างดิใช้ช่างดิ
ข้างเลย
ของพี่อ่ะ ของพี่เนยนะนี่พี่เนยอ่ะเอาเลยปุ้นปุ้นเลย
กระเป๋าใหม่มาจิ้มกระเป๋าเก่า
อยากซื้อกระเป๋ามันเขาเลยขายให้อันเดียวนะมันเจ้าห้ามซื้อเอาใช่ปะ บ่ได้แพง อันมันแม่บวง
แล้ว
ลืมเลย
แล้ว
จักสว่าสิฮะ
เอาเป็นไว้เลยสามสื่อเอง เห็นบ่เจียมเห็นบ่ เห็นบ่เจียมอ่ะ
กำมาเรียกเขียวยังบ่
มามามา
เห็นยังที่เขา
จะสนิทดูบ่คาเลย
ไปใส่ไปเงินเนี่ย ถึงเลขเขาก็มาเอาคืนเบิดเลย
หืม
ถึงเลขก็มันใส่คืนเขาเบิดแล้วเขาไปถือคือเก่า
ชื่อ ชื่อ
เออ
อืม ทำมือถือคือเก่าแล้วบุตรอ่ะ ส่งเขาบ่เลย
มันก็เป็นตะรวยหรอกว่า เอาไปพันแม่นๆถุ่มเธอเดียวแล้วพอ ทำมันชีวิตได้เนาะ
ถ้าลอตเตอรี่อันนี้ซื้อกิน
ไปหาเดี๋ยวมัน
ได้ มันจะกินมาไม่ มาไม่มาไม่ มาไม่ มาไม่ ได้ได้ ไปเฮ้ยนะ
ผู้เฒ่าบ่นี่
โอ้โอ้โอ้
ผู้เฒ่าได้เนาะ
เห็นเนี่ย
เด้อตัวนี้
เห็นนักอะไร
ใครบ้าง
โอ้ยบ่เอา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 
มา ไม่ปูนเขามา เอาเนาะ เอาเหรียญคนเดียวจ้ะ นี่ปักปักปัก ปักปักปัก ที่มากันถ้าเหรียญก็ไม่ได้ห่วงยังหรอก
เฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าน่ะ ก็เฮ็ดก่อนน่ะ
นี่ค่ะ
เฮ็ดแกงเนาะ
มันเริ่มออกแล้ว
อืม
มันจะเบิดปน
แม่เอามาใส่ หาอยู่ แล้วก็
มันแม่นบ่ มันไหนเลย
แม่ค่ะ เขาเพื่อนเลย
มาเท่าไหร่
มาพูดทางดอนฮอ โอ้บ่แม่นทางดอนฮอ เราก็หายไปเด้
น้ำฟาง น้ำหวย
อืมผมสอนให้ทำสุดเลย
เขาก็จกกินเองพอแล้ว
ของใช้อย่างนั้นตาเป็นปิง
นะก็ไปลุ้นเขาเบิด
เจ้าของห้องไปเลยได้จ้ะ
เขาไปเลาะหาเก็บใบหมากใบใหม่
ห้องกันมานหัวอีกที เอาจังงอกนี่แล้วห้องกันมานหัวน่ะ
แล้วมันเห็นอยู่มันเห็นเลย
กันใหม่พี่น้องเอ้ย มันก็คึมเบิดมื้อ
บ๊ายบายเร็ว
พี่น้อง
สู้ๆ
บ๊ายบายเร็ว
อันไหน
อ่า <laughs> จองเลย ทุกๆอาลุงโอ้ นี่มาเสียงไง
เออ